DIY น้ำยาเคลือบกระจกสูตรบ้านๆในงบ สามสิบบาททำไมมันหนืดจังวะ
เอ้ยเช็ดแล้วแม่งลื่นอยู่นะ
ลองลอง โอ้โหเหี้ยทำชั่วคราวใช้ชั่วโคตร
เชี่ยงบสี่สิบบาทไอ้เหี้ยของแท้
เฮ้ยแบบไหนจะดีกว่ากัน สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ยเชี่ย
กลับมาอีกครั้งกับการ
อ่า
DIY น้ำยาสูตรโซเชียล
ใช่ส่วนโซเชียล
วันนี้สูตรอะไรพี่
วันนี้เรามาทำน้ำยาเคลือบกระจก
ก็ตามทั่วไปมันมีขายอยู่แล้วแหละว่าเคลือบแต่ตามสไตล์เรา
มีขายใช่ใช่ แล้วชอบ
เราไม่ชอบเราไม่ซื้อ
ใช่
เราต้องทำการ DIY เอง
อ่าถูกต้อง
อ่าแล้วพี่ไปเจอสูตรมา
เจะสูตรมาชาวเน็ตแนะนำมา
งบประมาณเนี่ยที่ใช้เนี่ยบอกใบ้ไปหน่อยประมาณเท่าไหร่
ใช่ ไม่เกินห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ใช้ได้หลายครั้งด้วย
อ่าเดี๋ยวไปดูมีสูตรไหนบ้าง
โอเคอันแรกคือรถที่ล้างน้ำเปล่าล้างอะไรเงี้ย
ล้างกระจกปกติด้วยน้ำเปล่าทั่วไปเลย
ใช่ ถูกต้องแล้วก็สูตรสองซื้อมาเทียบว่าของแท้เนี่ยมันใช้มันดีกว่าจริงหรือเปล่าอันนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทต่อไปสูตรชาวเน็ต
อ่า ของแท้ที่ อันนี้หน้าตาเริ่มประหลาดแล้วเริ่มเริ่มเริ่มไม่ใช่แล้วไม่รู้ใช้ผิดประเภทหรือเปล่า
สูตรสามเขาบอกใช้
โอ้นี่หนักเลย
สูตรห้องน้ำนั่นสบู่ยาสีฟัน
อีกนิดนึงก็ออกทริปได้แล้วเนี่ย
เช้าไปซื้อเขินเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมสูตรแรกกันเลย
อ่า สูตรแรกก่อน
ทำไงกันบ้าง
อ่าอันนี้เราใส่น้ำมานะใส่น้ำมาประมาณนี้เมื่อกี้กาวคราวนี้แล้วก็เทน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไป
อ่า โอเค เอาถือไว้ ง่ายๆอันนี้ easy
อีซี่เออเฮียเขานี้มัน
ไม่เข้าไม่เข้าเมียใช้ซักผ้าบ่อย
เฮียมันใช้ได้จริงเหรอวะถ้ามันง่ายขนาดนั้น บริษัทระดับโลกเขาทำไปทำไมวะ
เฮ้ยคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกหรอกมันยังไม่ไม่ถึงอีกเหรอวะ
นั่นนี่โอ้
เฮ้ยโทษโทษไอ้เหี้ยโทษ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 
ย ขออีกแว่นหนึ่งขออีกแว่นหนึ่ง
อ่ะ
ประมาณนี้นะสูตรชาวเน็ต
คุ้นๆนะที่มือ จบไปละสูตรที่หนึ่ง DIY ง่ายมากก็แค่น้ำเปล่ากับน้ำยาผ้านุ่ม
ใช่ ผักนุ่มสองอย่าง
โอเคมาต่อกันที่สูตรสองสูตร
โอเค
shower นะครับก็พี่โจใส่น้ำมาเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็เอาพี่
อ่า แล้วสบู่ลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
สบู่ตกพี่
เชี่ยเชี่ย
ก็โดนนะ
ใครเก็บ
โดนนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
สบู่ร่วงอ่ะ
แหมจะจะเซ็ตหยอกกันซะแล้ว
อ่าไปนะลงมาก่อนโบ๊ะเอาเชี่ยไม่ออกปะ นี่แล้วเขาบอกว่าให้กลั้วไปอย่างงี้
จนเป็นน้ำสบู่ใช่ไหม
เออ ให้ใช่ให้รู้สึกว่ามันมีความขุ่นนะ
เราก็เอาประมาณนึงแล้วกัน
เคก็นำประมาณนี้ก่อนนะเก็บสบู่
อ่าเก็บดีๆนะจังหวะนี้ทำหล่นมานะต่อไป
ยาสีฟันแล้วบอกว่าหนึ่งข้อนิ้ว
ยาสีฟัน
อ่าประมาณนี้แล้วก็ยีแล้วก็ยี
อ๋อ
ยีให้มันแบบว่าให้มันเข้ากันอ่ะนะ
นี่นี่เห็นป่ะเห็นตอนป่ะ
อ่าเอาให้เอาให้มันทั่วที่มันทำง่ายขนาดนี้เลยวะ
โอเค ที่รู้สึกว่ามันลื่นจัดเลยว่ะพี่
ไม่ได้กลิ่นมันหอมๆแปลกๆนะ
เออหอม
พอมันผสมกันอ่ะ
แต่ทรงมาดีอยู่นะมีมีเขาว่าจะได้ผลต่อไปขั้นตอนการบรรจุก็เดี๋ยวตีฉลากเฟก
ตรงดีนะ มีเขาเลย ทำขายขายคนละแปดสิบเก้าบาท
รออะไรอ่ะ
กำไรเห็นเห็น โอ้โหเต็มคอ
เอาละมืออย่าสั่นดิโอ้โธ เออโอเค เอาละขั้นตอนในการทดลองเราก็จะมีสี่ส่วนก็จะเห็นว่าเราแบ่งกระจกมาเป็นสี่ช่องเพื่อให้เห็นผลสรุปชัดเจน
อ่า อ่าว่าน้ำจะวิ่งไหม
อ่าแตกต่างกันแค่ไหน
ใช่
เรามาเริ่มกันเลยกับการทดลองช่องแรกก็คือน้ำเปล่าเอาพี่โจจัดเลยเหมือนปกติอ่า
ของเรา อ่าน้ำเปล่าโอ เค ประมาณนี้ อันนี้น้ำเปล่านะ
โอเค
อันนี้แค่ลองให้ดูก่อนว่าน้ำเปล่าไม่มีอะไรอ่าต่อไปเราไปที่อันสอง
อ่า น้ำยาหยดใส่ผ้าอ่าแล้วก็
อ่า แล้วก็ถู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 
อ่าถูหมุนวนหมุนวน
ใช่หมุนจนเป็นฝ้า
เออน้ำยาเขาใส่นะ
เออใช่ใช่นี่นะลงนี้ปุ๊บ
เฮ้ยดมดมก่อนดิ เฮียเฮียนะ เฮ้ยมันเป็นอะไรไอ้เหี้ยพวกมัน
อืมปลาไหล
มันกินมันมัน
จำจำไอ้ไอ้คิวไอ้นั้นอันนั้นได้ไหม มันขนาดนั้นเลยวะ
เฮ้ยตอนโดนตอนโดนตอนโดน
จำลองไง แม่งเหมือนกันเลยเหี้ยโอเค
เอาโว้กัน
ลงนะ เราให้วนๆเรื่อยๆวนวนจนมันขึ้นฝ้า
ล่าสุดเกือบอ้วกแล้ว อ่า
นี่นะ
ถ้ามองจากข้างๆก็จะเห็นเป็นเหมือนฝ้าใช่ไหมวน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 
นะ ใช่ อันนี้ฝ้าเริ่มมาแล้วเราปล่อยไว้ก่อน
อ่าโอเคจะเห็นแล้วว่ามันไม่ใสละ
นะเออมันมันมีความขุ่นแล้ว
อ่ามันจะมีความขุ่นละเดี๋ยวมาเช็ดกันเลยตามสูตรที่เขาบอกไปพี่ลุย
อ่า จัดไป ขอเช็ดจนกว่าจะใส
เฮ้ยโอ้โหแต่มันขุ่นเหมือนกันนะเอาแล้ว
เอาแล้ว
พี่พี่ใหม่ทำใครทำอะไรรถกู
ชิบหายเลย
หน้าคนทำอยู่ตรงนี้นะ
เอ้ยไอ้เหี้ยมันเริ่มเงาอยู่มันต้องใช้วงสวิงในการถูหน่อย โอเคตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสองสูตร
ต่อไปจะเป็นสูตรโซเชียลแล้วอ่า
โซเชียลปรับผ้านุ่ม
ปรับผ้านุ่มเดี๋ยวมาดูว่าเป็นไงใช่ไหมพี่
ใช่ผสมน้ำ โอเคเขาบอกว่าฉีด
วิธีการทำ
ฉีดให้ทั่วกระจกแล้วก็รอสักพักหนึ่งรอให้มันเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็เช็ดออกโอ้ย
อ่าแต่มันไหลย้อยอย่างนี้มันจะใช้ได้ผลเหรอวะ
ฮะเอาก็มันลื่นไงมันลื่นมันเลยไหลไง
อ๋ออ๋อ
เออระหว่างรอเดี๋ยวเราฉีดสูตรสามแล้วก็ตามไปเลย
อ่าสูตร shower
ใช่
แล้วก็ค่อยถูทีเดียว
ค่อยถูถูกต้อง
ไปโคตรหอมอ่ะอันเนี้ยบอกเลย
เออทำไมสูตรนี้แค่ฉีดก็ลื่นแล้ววะ
โอ้ยนี่เป็นไงดูงานดูการ flow ดูดูความ
ของแท้วะ
flow ประมาณนี้
วันนี้แล้วก็รอสักพักหนึ่งเขาบอกให้มันเริ่มอยู่ตัวแล้วก็เราเช็ดออก
พอเริ่มอยู่ตัวแล้วก็วนๆไปเช็ดออก
ใช่ห้าทีไหม
ได้
เดี๋ยวห้าทีเรามาเจอกันแล้วเราก็เช็ดออก
ใช่
อ่า
ห้านาทีละ
ห้าทีแล้ว
เดี๋ยวเรามาเช็ดออกกันแล้วมาดูกันว่าอันไหนจะได้ผล
ใช่ ใช่อันไหนของแท้
ไปพี่คนละบาน
จัดไปโอ้โหแค่เช็ดก็ลื่น
เฮ้ย ทำไมมันหนืดจังวะ
ตัวยามันกำลังเคลือบอยู่เปล่า
อ๋อยาสบู่อะไร
เอ้ยเช็ดแล้วแม่งลื่นอยู่นะ
ไอยาสีฟันผมแม่งไม่ไม่มีวี่แววว่าจะลื่นเลยวะ
ไม่ ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาเลย
โอ้โหจบแล้วจบแล้ว
ผ้ายังหนืดขนาดนี้น้ำจะขนาดไหน
ลองวนไปก่อน
อ่าได้ได้ได้
เผื่อมันใช้แบบสูตรเดียวกับของแท้อันนี้
พี่ที่เอาลองลอง โอ้โหเฮีย
โอ้ยบอกได้คำเดียว
ใช่เหรอวะสูตร shower กู
ว่าไม่รอดไปแม็กไอ้เหี้ยของกูก็เริ่มฝืดแล้ว
พี่ไปดูโซเชียลไหนมาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไทยแลนด์เปล่าที่พี่ดูอะ
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์นะ
เออ DIY เลยเหี้ยแม่งฝืดว่ะ อ่าเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองลองจริงแล้วว่าเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่เลยอันไหนอยู่อันไหนไม่อยู่อันไหนไม่ลื่น
ถึงเวลาแล้วแหละ จะได้เห็นกันชัดๆไปลุยเลย
เออคราวนี้รู้เลย ไป
พร้อมสามสองหนึ่งไป
ไปโอ้ยเชี่ย ของเท่ว่ะเฮ้ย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 อันนี้เอาอ่ะอันนี้เอาอ่ะ
เป็นไง เฮ้ย เฮ้ยยังวิ่ง
อย่างวิ่งว่ะนี่
ชัดเจนเลยนะว่าอันที่เป็นน้ำเปล่าอ่ะ
เห็นป่ะ ใช่
น้ำยังกองอยู่บนกระจกเยอะแต่อันเนี้ยเราเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่แบบเส้นๆ
อืม
ถ้าเอาผ้ารูปหรือที่ปัดอ่ะอาจจะอยู่แล้วเดี๋ยวจะมาลองจากฝั่งนี้ไปบ้างนะอ่าเดี๋ยวเราลองเอาน้ำ
อ่าโอเค
ใส่ดู เป็นไง
เออทรงดีนะเอาน้ำออกก่อนอ่าดูว่าไหลเสร็จแล้วลื่นไหม
อ่าโอ้ยโอเคนะนี่เห็นไหมเห็นนะ
มันจะแหวกไหม นะ น้ำจะแต่ตรงนี้มันตัดเตี้ยกว่าใช่มันจะไหลหน่อยที่เตี้ยกว่า
วิ่งอยู่นะ เออวิ่งวิ่งอยู่ถือว่าวิ่งระดับหนึ่งต่อไปก็เป็น DIY สูตรแรกที่เราทำก็คือเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ถูกต้อง
กับน้ำเปล่า
ใช่
เดี๋ยวลองน้ำใส่เลย
อ่า
เฮ้ย
เป็นไง
โอ้เฮ้ยอันนี้อันนี้วิ่งมาก
เฮียเฮ้ย
อันนี้ไอ้เชี่ยนี่
เฮียอะไรครับเนี่ย
อันนี้ลื่นอันนี้ลื่นจัดเลยอันนี้แบบ
ไอ้เฮียของเท่
ไวจัดเอาขออีกทีขออีกที
ไอ้เอาอีกทีทีนี้เพื่อความชัวร์
ใช่อยู่วะ
ไอ้เฮียบ้าไปแล้วเฮียงบสี่สิบบาทไอ้
เอาดู เนี่ย
เฮ้ยไอ้เฮียของเท่
เฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะถือว่าเอาเรื่องเลยนะต่อไปก็คือน้ำยาแท้
คือของจริงเลยอ่ะ อืม
ไอ้เฮ้ยโห
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เอากว่าอันนี้เอากว่า
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เหมือนมันชัดเจนกว่าเนาะ
อันเอออันนี้ชัดเจนอันนี้เออต้องยอมรับว่าน้ำยาแท้มันก็ทำงานได้ดีเกาะเป็นเม็ดๆเลยเห็นไหมเนี่ยนี่ถ้ารถวิ่งก็คือ
ของจริง ใช่ น่าจะออกมาเลยแหละ
น่าจะออกหมดดูอีกทีเนี่ยเราดูแค่ตอนน้ำไหลผ่านอย่างเงี้ยก็ชัดแล้วนะ
นี่ของจริงว่ะ อืม
อ่าแล้วดูตอนหยุด
ก็คือน้ำแทบไม่เกาะแล้วตอนมันไหลอ่ะของจริง
อ่ะเห็นไหม โอ้อันนี้ชอบอันนี้ถือว่าชอบเลย
ชอบเลย
แต่ถ้า DIY บ้านๆสไตล์เรา
อันนี้
น้ำยาผ้านุ่มยี่สิบ
ของเท่
จบต่อไปน้ำเปล่า
อ่า
อันนี้คือไม่ได้เคลือบอะไรใดๆทั้งสิ้นเดิมๆเพียวๆมาดูความแตกต่างผลลัพธ์
ใช่
โอ้โหชัดเจน
อ่ะชัดเจนนะ
น้ำยังคาอยู่บนกระจก
ใช่
ถ้าเทียบกันก็คือเมื่อกี้เห็นได้ชัดเลย
ใช่
เดี๋ยวจะลองใส่น้ำระหว่างตัวน้ำยาแท้กับน้ำยาผ้านุ่มที่เรามองแล้วว่ามันมีผลลัพธ์ใกล้เคียงต่างกันแค่ที่ราคาแต่เดี๋ยวไปดูหน่อยว่าถ้าไหลพร้อมกันเลยเนี่ยเป็นไง
อ่า ใกล้เคียง เอออ่ะลงกลางเลย
แท้แทบไม่เกาะเลยว่ะ
ใช่แต่พอดูด้วยกันแล้วอ่ะมันชัดว่ะ
ใช่ไหมพอเปรียบเทียบกันดูแท้ดิโอ้โห
ใช่ ใช่ คือมันเป็นเส้นเลยอ่ะเออต้องยอมอ่ะของแท้
น้ำยาแท้ของแท้เดี๋ยวเราจะลองเอาลมฉีดดูว่าสูตรไหนจะทำงานได้ดีที่สุด
ใช่ อ่า จะดีกว่า อ่ารถวิ่งมาเท่าไหร่
หกสิบแปดสิบพอแล้ว
เอ๊ะประมาณนี้ปะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
test test โฟน
ประมาณนี้ประมาณนี้
เนี่ยอันนี้เราไล่ขึ้นไปอย่างนี้นี่นะ
จะสังเกตว่ามันก็ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แบบไม่ได้วิ่งอ่ะ
ไม่ได้ขนาดนั้นผมมองว่าถ้าขับถ้าถ้าขับจริงไม่น่าไปเพราะนี่เราเอาลมอัดเลยนะใช่อัด
อืม แม่งฝืดมาก ไม่น่าไป อันนี้มันแรงมากนะเออตอน
ต่อไป DIY DIY แบบแรก
แบบแรกมา
ก็คือคอมฟอร์ตเรานั่นเอง
ถูกต้อง
อ่ะไป
เอานะอันนี้เห็นผลว่ะ
วิ่งวิ่ง จะเห็นว่าวิ่งมากกว่านะ
ใช่วิ่งมากกว่าลมพัดมามันไปเนี่ย แล้วก็มันไปแบบว่ามันจะเป็นเม็ดอยู่เห็นไหมใช่นี่อันนี้แค่เป่านะเห็นไหม
อ่า ใช้ได้อันนี้ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้
ถ้าเป็นผมผมโอเคละ
อ่าต่อไปเรามาลองที่ของแท้
ของแท้
มูลค่าสองร้อยห้าสิบบาท
เอาไป
ไป ลื่นลื่นเหมือนกัน
ลื่นมากขึ้น เนี่ยเห็นว่าเป็นลูกๆเลยมันจะเป็นเม็ดๆน้ำเป็นเม็ดเลย
เนี่ยเป็นเม็ดเหมือนกัน ใช่ ใช่ ก็สรุปรวมๆแล้วอ่ะเห็นผลเลย
ยังไง DIY ก็ยังคงสู้แบบเสียเงินแบบที่เขาคิดมาแล้วไม่ได้หรอกแต่ถามว่าผลลัพธ์มันต่างกันขนาดนั้นไหมถ้าเทียบกับราคาก็
ใช่ถูกต้อง ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ
อยู่เอออยู่ในอยู่ในที่ว่ารับได้ใครชอบก็ไปลองกันดู
ใช่ ถูกต้องเดี๋ยวคราวนี้
ไปไปลองฉีดน้ำเปล่าหน่อย
แบบธรรมดาเลยรถที่ไม่เคลือบไม่อะไรเลยอ่า
อ่ารถบ้านๆธรรมดา
มันมันไปเหมือนกันเว้ยแต่มันไปแบบ มันมันมันแบบมันไม่ลื่นอ่ะกูไม่ถูกอ่ะ
อ่า
มันไม่ลื่นก็โอเค
มันไม่ลื่นเลยอันนี้ต้องเรียกได้ว่ามันไม่ลื่นเลย
อืม อ่ามันจะมีเม็ดอย่างเงี้ยเม็ดกระจิ๋วกระจิ๋วเนี่ยที่ถ้าเราเป่าอ่ะมันจะแห้งแล้วมันก็จะฝังอยู่เป็นเม็ดอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
นี่มันมันก็จะฝังคาไว้มันจะไม่เหมือนของของพวกแบบนี้นี่นะถ้าเป็นของแท้มันจะไปทางนี่ นะมันไปทางเลยสรุปนะครับที่ผ่านมาที่เราทดลองให้ดูว่าไอ้สี่แบบเนี่ยแบบไหน
อ่า
work บ้างใคร
ตอนนี้เราเลือกให้เลย
ใช่มีสองอัน
ทดสอบให้แล้วเลือกเลือกให้เลยมีสองแบบว่าถ้าชอบแบบสี่สิบบาทประหยัดประหยัด
ใช่ อ่า
DIY
ถูกต้อง
หรือชอบแบบของแท้
ใช่
ก็ไปเลือกใช้กันเอง
ใช่
โอเคหรือว่าถ้าทางบ้านเพื่อนๆมีสูตรลับมีสูตรซันไลหรืออะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามา
อ่า ที่คิด ใช่ อ่า
หรือว่าเพื่อนๆชอบคลิปการ DIY แบบนี้มีอะไรอยากให้เราทำอยากให้เราทดสอบมีสูตรอะไรพี่เลนส่งมาเดี๋ยวเราถ่ายคลิปให้ดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
อ่า อ่าส่งมาเลย <laughs> ใช่ ขอบคุณครับ